ตดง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 มันทำอะไรอ่ะตตตตตตตงงงมันมีหนูเหรอลูกมันมีหนูครับยายมันมีหนูอยู่ตรงนี้ครับมันมีหนูแอบอยู่ตรงนี้เหนียวได้กินผิดปกติไหนหน่อยหนมันมีหนูเต็บมันมีหนูไดใดใดใดแค่ที่เขาไป็นเบอรเอกโอาเต็มหัวเลยอิสระ เราได้ส่งตัวกําจัดหนูนะครับทุกคนถ้าบ้านใครไม่หนูสามารถจ้างเราได้นะครับเรามีหน่วยกําจัดหนูติดเต็มหู่เลยเต็มหู่เลยนี่หน่วยกําจัดหนูของเรานะครับสามารถโทรได้เลยที่090000000นะครับทุกคน บริษัทกําจัดหนูโดยประธานบริษัทข้าวเหนียวนะครับทุกคนนี่นี <ง vezes. S 1> ่พนักงานของเรากําลังเข้าไปเซอร์วิสนะครับทุกคนตอนนี้พนักงานของเรากําลังเข้าไปทําการค้นหานะครับทุกคนในการตรวจสอบเพื่อเพื่อกาจัดสิ่งสกปรกแล้วก็หนูนะครับทุกคนอันนี้ก็คือซีเคียวริตี้การดของเรานะครับที่นั่งเฝ้าประตูเพื่อไม่ให้หนูออกมาอยู่ว้ายอียงมาติดปากหนูนี่ยามนี่ฮึบฮึบ มันมีตัวครับมันมีตัวครับทุกคนมันมีตัวออกได้ไหมนะเข้าไปลอกได้ไหมนะอึ๊บอึ๊บมันมีตัวครับนี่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 โอ๊ยเฮ้ยหนูหนูพนักงานของเราทํางานอย่างแข็งขันนะครับเพื่อหาหนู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 ตีได้เห็นปะตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายหนึ่งและฝ่ายสองกำลังตรวจสอบอย่างอย่างอย่างเต็มกําลังนะครับทุกคนเขาน่าจะได้กินสิ่งผิดปกติอยู่แถวนี้มันมีกินสิ่งผิดปกติอยู่แถวนี้นะทุกคน มีไหมมีไหมและเจ้าหน้าที่ของเราได้พยายามเข้าไปสำรวจซอกนี้หลืบนี้นะครับโดยมีซีเชียริตี้กาดนั่งเฝ้าอยู่ข้างหน้าอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะครับผม โอ๊ยแล้วตัวเองจะเข้าไปทําไมแล้วรู้ว่าตัวเองออกออกไปได้อะ่ะคันอีสาเขานะ้าี่อีสาออกมาได้นี่ไปอีสเข้าไปดูนิดโอแล้วมันกับสีออกมาได้ถ้าเบิงเด้อเอาเมางมาปิดแล้วรูปไม่มีแล้ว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 สวยสวยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเรานะครับที่กำลังนั่งเฝ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออกแก๊งออกแก๊งต้องยาวกินไปล้ะแม่ แม่อีสาะมันฉลองต่วมันเข้าไปได้แก้หัวแม่ <c oughs> อีสาะเขาได้แก้หัวแม่ <c oughs> แม่อีสาะเขาได้แก้หัวแม่มานี่เขาก็เข้า